การเดินทางที่แสนพิเศษคือการได้เจอสิ่งใหม่ๆ ได้มาเรียนรู้วิถีชุมชน และได้เห็นรอยยิ้มของผู้คนต่างถิ่น เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศท้องทุ่ง สัมผัสเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมในชุมชน วันนี้จึงเดินทางมาที่ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มาเที่ยวไปพร้อมกันกับน้องแมนยู ไกด์คนเก่งประจำตำบลต้นตาล น้องแมนยูจะพาไปที่ไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกน้องแมนยูก็จะพามาสักการะพระนอนใหญ่อายุ สามร้อย กว่าปี ที่วัดสองพี่น้องซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา
ถึงแล้วครับว่าสองพี่น้องมาไหว้พระกัน
ที่ต่อไปน้องแมนยูจะพาไปเที่ยวบ้านอาจารย์เมืองสิงห์จันฉาย ศิลปินประจำตำบลต้นตาล ทราบมาว่าที่นั่นมีภาพวาดสวยๆให้ชมกันเพียบเลยค่ะ
วันนี้หนูจะพาพี่ๆไปดูภาพสวยๆกันครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนู ไปไปไปลงพาชมภาพดีกว่า เออ พระพุทธเจ้าก่อนจะเป็นพุทธเจ้าเห็นไหม สามธิดามารนะ แล้วก็มาอันนี้นี่อันนี้พญานาครูปนี้พญานาค อืมอ่ะมาทางนี้ อ่าอันนี้เป็นทวารบาลนะเป็นเทพชุมนุมเป็นเทพรักษาประตู อ่าอันนี้มาพระพิฆเนศนะ อันนี้ท้าวจตุโลกบาล อันนี้ท้าวจตุโลกบาลเป็นเทวดา เทวดาจะมีประจำทิศสี่ทิศ ก็คือ เหนือใต้ออกตกใช่ไหมเอออันนี้ประจำทิศใต้
ดูท่าทางน้องจะสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ เพลิดเพลินเชียว ต้องบอกว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวงานศิลปะประจำตำบลต้นตาลที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งค่ะ
เที่ยงแล้วหิวจังไปหาอะไรกินกัน นี่ไงของอร่อยประจำตำบล หอมมาก
อือหือ เห็นแล้วก็หิวตามเลยนะคะ อาหารท้องถิ่นที่ไม่ควรพลาด ก็คือห่อหมกปลาช่อนเม็ดบัวรสเด็ด ที่ใช้เนื้อปลาช่อนล้วนๆ ใส่เม็ดบัวเพิ่มความอร่อยเข้าไป รับรองว่าใครได้ลองต้องติดใจอย่างแน่นอน อิ่มท้องกันแล้วไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ
หอชมทุ่
หอชมทุ่งตำบลต้นตาลที่เที่ยวอีกหนึ่งแห่งที่ต้องมาให้ได้ เป็นหอทรงแปดเหลี่ยมมีทั้งหมด สาม ชั้น ใช้ไม้ไผ่ในการสร้างกว่า สองพัน ลำ ถ้าขึ้นไปด้านบนก็จะได้ชมวิวทุ่งนาแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลย
ต้มปลายักษ์
สุ่มปลายักษ์หรือแหล่งเรียนรู้หัตถสานบ้านต้นตาลที่ใช้ไม้ไผ่ในการสร้างประมาณ สองหมื่น กว่าลำ สูงถึง ยี่สิบ เมตร ด้านบนสุดสามารถขึ้นไปชมวิวคลองสองพี่น้องได้ค่ะ และยังมีตลาดน้ำสะพานโค้งที่เปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ชาวบ้านในตำบลก็จะพายเรือนำของมาขายกันค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรือโบราณไว้คอยบริการให้เราได้นั่งชมวิวกันแบบเพลินๆอีกด้วยค่ะ
ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ
นี่คือวิถีชีวิตที่กลายเป็นเสน่ห์และเอกลักษณ์ในท้องถิ่นที่ชาวบ้านยังคงรักษาไว้และถ่ายทอดไปให้ลูกหลานได้ซึมซับ ลองเดินทางมาสัมผัสความอบอุ่นนี้ได้ที่บ้านต้นตาล ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ